อ้าวสวัสดียามเช้าครับ FC มันมาอีกแล้วครับแต่เช้าเลย ท้องฟ้าไม่เปิดเล่นแต่เช้าเลยครับ พบกับช่องพรชัยหมูกระทะครับ <coughs> นี่ฮะ อุ้ย ตกแต่เช้า ทำอะไรไม่ได้ โอ่งสามโอ่งน้ำเต็มหมดแล้วครับ นี่ครับ ดูตกจนเซาะดินพังไปหมดแล้ว FC หมดบ้านผม น้ำยังไม่แห้งตกทุกวัน เมื่อคืนก็ตกทั้งคืน เนี่ยครับ FC ดูแล้วกันนะเอาแต่เช้าเลย7 โมงกว่าๆก็ตกแล้ว โอ้ ย่ำแย่ครับ นี่ก็ต้มน้ำซุปไว้ฮะ นี่ครับน้ำซุป FC ฝนก็ตก โอ้ย ตอนเย็นจะตกไหมเนี่ยอ๋อ เล่นแต่เช้าหนาวแต่เช้า เนี่ยครับ ว่าจะพาไปดูเห็ดฝนก็ตก เฮ้ย เฮ้ย ไอตัวแสบไล่แมว <laughs> ไม่รู้แมวใคร โอ้เล่นแต่เช้าเลย นี่ครับ FC แล้วรอลุ้นกันนะว่าจะหยุดกี่โมงกี่ยาม นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงนี้นะครับ FC สวัสดีครับบ๊ายบาย